สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย FC ที่น่ารักทุกทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบพ้อกันอีก มาพบกันอีกในวันที่ 5 สิงหา 67 นะคะ ก็มีเรื่องโซเล เรื่องเลขเข้าคือเก่านะคะ มื้อนี้ FC เลขมักเลขชอบของแอดลินจะเป็นเลขล่างเนาะค่ะ เป็นเลขชอบล่างนะคะ อยากมาบอกมาเว้าให้ฟังค่ะ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กดติดตามนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งเนาะค่ะ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ก็ขอให้ FC จงพิจารณาเนาะค่ะ ว่าตัวเลขที่แอดลินแนะนำเสนอไป ชอบไหม ถูกใจไหมเนาะค่ะ ถ้าถูกใจก็ตามนะคะ บ่ถูกใจก็ผ่านเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขกันนะคะ ไปดูตัวเลขกัน สำหรับเลขเด่นเลขล่างนะคะ งวดนี้แอดลินชอบ 4 ค่ะ 4 ก็จะมี 43 44 45 40 47 49 นะคะ แล้วก็กัน 4224 เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องคัดเอาเนาะค่ะ เลือกเอาว่าชอบตัวไหนเนาะค่ะ ส่วนแอดลินชอบเนาะค่ะ ก็จะมีอยู่สอง ก็ชอบทุกตัวนะคะ หกตัวเนี่ย หกเจ็ดตัวเนี่ยชอบทุกตัว แต่จะเป็นเน้นล่างหรือเน้นบางตัวเนาะค่ะ เน้นๆ ก็สิมี ก็แอดลินจะเน้นให้เนาะค่ะ เน้นตัวที่แอดลินชอบแล้วกันค่ะ แอดลินจะชอบ 44 ค่ะ แล้วก็ 49 แล้วก็ 45 ค่ะ ที่แอดลินชอบเนาะค่ะ ในงวดนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2567 นี้เนาะค่ะ เป็นเลขแนวทางล่างที่แอดลินคิดคำนวณมาให้ เป็นเลขชอบส่วนตัวเนาะค่ะ ให้ FC เนาะค่ะ เป็นคนเลือกเอาเนาะค่ะ ว่าชอบตัวไหน ชอบตรงกันไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ขอให้เป็นแรงใจให้ FC ต่อไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถูกหวยถูกรางวัลใหญ่ๆ ถูกทุกงวด เฮงๆ ปังๆ ตังเข้ารัวๆ นะคะ ตังเข้าจากทุกทิศทุกทางเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลินก็ขอตัวไปหาตัวเลขอีกเช่นเคยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมาลงให้ FC ดูอีกเนาะค่ะ นะ มีแนวทางดีๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ